สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ WitChitchat นะคะ คุยวิทย์สบายๆสไตล์เด็กสายศิลป์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์จุลินทรีย์เหมือนเดิมนะคะ เราได้รับเกียรติจากดรพรพจน์นะคะ หรือดรเก่งเรียนเชิญดรเก่งแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมดรพรพจน์ศรีสุขชยกุลนะครับ ตอนนี้เป็นนักวิจัยนะครับ อยู่ที่ศูนย์จุลินทรีย์ ศูนย์ความหลากหลายทางชีวภาพ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์นะครับมาให้แป้งดูนะครับ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์ที่ศูนย์กำลังดำเนินการวิจัยอยู่นะครับ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Kombucha นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเชื้อจุลินทรีย์ที่เก็บรักษาไว้ในคลังจุลินทรีย์ของเราครับ
อืมโอเค Kombucha คืออะไรก่อน มันใช้จุลินทรีย์ทำใช่ไหมคะดรเก่ง
ใช่ครับ คือเนี่ยถ้าเกิดแป้งสังเกตนะ แป้งจะเห็นในตัวตรงนี้ครับที่เหมือนวุ้นเนี่ย
อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ว่ามันจะมีชื่อเฉพาะนะครับ
อืม
ของ Kombucha เนี่ย เราจะเรียกมันว่า SCOBY นะครับ
SCOBY หมายถึงว่าตัวชั้นตรงนี้คือ
ใช่ ใช่ครับ ตัวชั้นเนี่ยครับก็คือ
อ๋อคือ SCOBY
เป็นจุลินทรีย์ คือเรียกว่า SCOBY แต่ว่าเป็นเกิดจากการที่จุลินทรีย์มันเจริญเติบโต
อ๋อ อ๋อโอเคจุลินทรีย์คือจุลินทรีย์อะไรจุดเก่ง
จุลินทรีย์อะไรนะครับ ก็คือจุลินทรีย์ที่เราใช้เนี่ยก็จะมีแบคทีเรียกับยีสต์นะครับ ซึ่งแบคทีเรียเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการสร้างวุ้นนะครับแต่ว่าเขาก็จะอยู่อาศัยร่วมกันกับยีสต์ด้วย
อืม อืม
ซึ่งยีสต์เนี่ยมันก็มีคุณสมบัติสำคัญเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้ Kombucha เนี่ยสร้างแอลกอฮอล์ซึ่งทำให้มีกลิ่นรสเฉพาะ
อืม
และนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมียีสต์บางตัวเนี่ยที่มีคุณสมบัติเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
อื
นะครับ ที่เรารู้จักกันเป็นพวกโปรไบโอติก
ม อืม
นะครับอย่างพวกโยเกิร์ตยาคูหรืออะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มคล้ายๆกันนะครับ
อ๋อ โอเคแล้วเราใช้ทานตรงน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเราจะทานส่วนใหญ่จะทานที่น้ำนะครับเพราะตรงนี้จะเป็นเซลลูโลสนะครับแต่ว่าก็มีงานวิจัยเยอะมากที่นำตรงนี้ไปใช้ต่อยอดได้นะครับ
อืม อืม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 
มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์ไม่มีส่วนที่เป็น waste เหลือเลยนะครับ
อ๋อก็คือเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือน zero waste ใช่ไหมที่เขากำลังฮิตฮิตกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ตรงนั้นเลยอันนี้ก็มีบางคนเข้าไปทำเป็นเหมือนกับ
อ๋อ
membrane ก็มี นะครับใช้เป็นตัวนำไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนั้นงานวิจัยในเรื่องของ
อ๋อ
Kombucha เนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความนิยมไม่ใช่แค่ตัวในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับแต่ตัวเนี้ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะทานตรงน้ำใช่วันนี้จะพูดตรงน้ำแล้วก็เดี๋ยวเรามีตัวอย่างมาให้ชิมด้วยนะครับ
อืม นะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการทานตรงน้ำก่อน อ๋อ โอเคเยี่ยมเลย
อยากจะเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงนะครับว่าตรงนี้เราเริ่มจากการหมักชานะครับซึ่งตรงนี้มันไม่จำเป็นที่ต้องใช้ชาอย่างเดียวนะครับเราอาจจะใช้เป็นในเรื่องของชาผลไม้นะครับชาจีนชาอู่หลงแล้วก็ในเรื่องของพวกกาแฟก็ยังได้นะครับตรงนี้
อืมเอากาแฟมาหมักเป็นนี่ก็ได้
ใช่อันนี้อร่อยมากเลยอันนี้เป็นแบบว่าเราลองแล้วเรารู้สึกว่ามันรสชาติดีเลยนะครับมันจะมีความหอม
อ๋อโอเค อืม อ๋อ แล้ววิธีการหมักนี่คือเราทำยังไงอ่ะเนี่ยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อันนี้เราก็เริ่มจากการที่เอาชานะครับเตรียมชาธรรมดาเลยนะครับทีนี้เราก็จะมีความว่าปกติเนี่ย Kombucha เนี่ยเราจะใช้หัวเชื้อแบบเนี้ย SCOBY เนี่ย
อืม
ในการต่อเชื้อ
อืม
นะครับที่เขาทำกันในท้องตลาดเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการต่อเชื้อไปเรื่อยๆซึ่งประสิทธิภาพของเชื้อหรือว่าคุณสมบัติดีๆหรือการอาจจะเกิดการปนเปื้อนขึ้นในระหว่างการที่หมัก
อืม อืมอืม
นะครับทีนี้ทางศูนย์เราเนี่ยด้วยความที่เรามีจุลินทรีย์เก็บไว้เยอะมากนะครับเราก็มีเชื้อที่เกี่ยวข้องกับการทำ
อืมอืม
Kombucha อยู่แล้ว นะครับ
อืม
เราก็เลยไปเอาเชื้อที่แบบบริสุทธิ์ของเราเนี่ยนะครับมาใช้ในการหมักชา
อืม
นะครับ
แล้วก็ใส่เปลี่ยนเป็นแบบกาแฟก็ได้ใส่เปลี่ยนเป็น
ใช่เป็นตัวชาอะไรก็ได้ซึ่งปรับซึ่งตรงนี้เรามองว่าเราสามารถช่วยผู้ประกอบการเหล่านี้นะครับถ้าเกิดสนใจที่จะว่าอยากจะสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองก็จะเลือกชาอาจจะชาในท้องถิ่นหรือชาที่แบบว่าเป็นสูตรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาเชื้อของเราเนี่ยไปหมัก
ตัวผลไม้ก็ได้ อืม อืมอืมอืม อืม แล้วอย่างนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้คือตัวชานะครับอันนี้เอาชามาให้ดูนิดนึงก็จะเป็นชาทั่วๆไปนะครับซึ่งว่าเราก็เริ่มใช้จากชาแบบนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ที่เล่าให้ฟังว่าเตรียมน้ำชาเสร็จนะครับเราก็เอาเชื้อเนี่ยใส่
อ๋อ อ่า อืม อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เราจะมีหัวเชื้อที่เราจะทำเป็นซองไว้ในอนาคตแล้วก็แบบเหมือนกับฉีกปุ๊บใส่ได้เลย
อืมใส่แล้วก็หมักได้เลย
หมักได้เลยไม่กี่วันก็ได้กินไม่ต้องกลัวเรื่องของการปนเปื้อนเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย
ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อืมแล้วเราก็กินตรงนี้อันนี้จะไปทำ by-product อะไรก็ว่ากัน
นะครับ ใช่ ก็ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้นะครับเรานอกจากว่าเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยเรายังมีตัวผลิตภัณฑ์
อืม
Kombucha ที่เราทำเนี่ยนะครับมาให้แป้งได้ลองชิมด้วยซึ่งวันนี้เอามาให้ชิมเนี่ยก็จะเป็นตัวของ ตัวคาโมไมล์นะครับตัวนี้แล้วก็เป็นตัวชาเขียวนะครับซึ่งอันนี้จะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าตรงนี้จะเป็น21วันแต่ตรงนี้จะเป็น14วันนะครับ
อ่ะคาโมไมล์ อืมค่ะ อืมโอเค
เพราะว่าการหมักเนี่ยเรื่องระยะเวลาเนี่ยมีผลต่อรสชาติทีนี้มันก็ขึ้นว่าบางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำสูตรเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะบอกลูกค้าว่าถ้าชอบรสแบบนี้ก็ควรจะหมักประมาณกี่วันนะครับตรงนี้
อืม อืม อืมโอเค
นะเดี๋ยวเริ่มในลองชิมดูก่อนเลยดีไหมครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวตั้งเริ่มชิมก่อน
แต่ก่อนชิมนี้ แป้งดมกลิ่นนิดนึงก่อนนะ
ดมกลิ่นก่อนเหรอโอเค
ใช่มันจะมีกลิ่นที่เป็นแบบแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับ
เออใช่เออกลิ่นเป็นแอลกอฮอล์
ใช่ใช่มันจะเหมือนกับน้ำต้มสายชูหมากเนาะ
อืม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 
นะครับเพราะตัวนี้
ชิมเลยเนาะ
ชิมได้เลยครับ มันจะออกเปรี้ยวนิดนึง
ใช่ใช่มันเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยวอ่อนๆเปรี้ยวอ่อนๆไม่ได้เปรี้ยวเยอะ
ครับ ใช่เพราะว่า ครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับชาด้วยแล้วก็ระยะเวลาอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับคือเดี๋ยวลองชมชิมอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาเขียวั
โอเค อืม อ่ะโอเคต วนี้ตัวเป็นชาเขียวเนอะแต่ดมก่อนเนอะ
นะครับ ใช่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันได้
อันนี้กลิ่นกลิ่นแอลกอฮอล์น้อยกว่านี้นะกลิ่นคือแบบอันนี้กลิ่นมัน
มันเป็นขึ้นอยู่กับที่เราว่าเรื่องชาด้วยตัวชาเนี่ยก็จะมีผล
อ๋อ อืมอืมอืม
บางคนก็ชอบคาโมไมล์เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าแป้งชอบตัวไหนนะครับ
อืม
เป็นไงบ้าง ตื่นเต้น
อันนี้รสมันแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีความซ่านิดนึงอ่ะ
แต่ว่าได้กลิ่นชาเขียวอยู่ใช่ไหมไม่ได้กลิ่นชาเขียวอยู่
ใช่ใช่ แต่มันมีความแบบเหมือนพอจะกลืนไปแล้วมันมีแบบว่าเหมือน sparkling ในคอนิดๆอ่ะ
ใช่มันเป็นคุณลักษณะของ Kombucha อยู่แล้วครับ
อ๋ออันนี้มันมีฟองด้วยมีหน้ามัน sparkling
ใช่ซึ่งของเราเนี่ยรสชาติเนี่ยจะไม่เหมือนในตัวท้องตลาดนะ
อืม
อันนี้เป็นตัวที่ไม่เหมือนเลยใช่ไหมชิมแล้วจะรู้เลยว่ามันไม่ได้เหมือนท้องตลาดอันนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรของสูตรเรา
ไม่เหมือน ใช่ใช่ อืม อืม
นะครับเพราะได้บอกว่าถ้าเกิดใช้เชื้อที่มันบริสุทธิ์เนี่ยนอกจากว่ามันจะลดในเรื่องของระยะเวลา
อืม
ลดการปนเปื้อนแล้วก็มีคุณประโยชน์มากขึ้นเพราะว่าเชื้ออย่างที่บอกว่ามันมีตัว ยีสต์แล้วก็มีแบคทีเรียเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกไปใส่ได้นะครับด้วยองค์ความรู้ของเรา
อืม อืม โอเค
อันนี้ตอนนี้ตรงชอบตัวคาโมไมล์หรือชอบตัวชาเขียว
ชอบชอบชาเขียวมากกว่านะรู้สึกว่ามันแบบ
หรอ
เออมันมี feeling sparkling นิดๆอืม
เพราะว่าคนหลายๆคนเนี่ยชอบคาโมไมล์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาสองตัวนี้มาให้ดูจริงๆเราทำหลายตัวมากเลยมีชาผลไม้ตอนนี้เรามีโปรเจกต์เนี่ยที่เราจะไปนำเรื่องของชาอัญชันด้วยเพราะมีชุมชนสนใจมาอยากจะให้เราเนี่ยไปสอนเขาทำแล้วอยากให้ชิม 21 วันก่อนเนาะ21วันเนี่ยว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม มีอันชันด้วย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมอันนี้ โอเค
อันนี้จะโดดนิดนึงใช่ไหมใช่ไหม
อืมใช่อันนี้มันจะแบบรสชาติโดดอะรสชาติแบบ
เปรี้ยวแบบ
เปรี้ยว
ใช่เดี๋ยวจะต้องให้ฟังว่าทำไมตัวเนี้ยมันถึงโดดนิดนึง
แต่อันนี้ไม่ sparkling นะไม่ไม่มีไม่แบบ
ใช่เพราะว่ามันเริ่มหมักนานแล้วแอลกอฮอล์คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว
ไม่มี sparkling ในคอ
Kombucha เนี่ยมันมีปัญหานิดนึงเรื่องของแอลกอฮอล์เพราะว่ามันเรื่องของภาษีสรรพสามิต
อืม อ
นะคืรับเพราะว่าตรงนี้มันจะไม่ถ้าเกิดมันมีแอลกอฮอล์สูงเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะมันจะไปขึ้นเป็นเหมือนกับแอลกอฮอล์เป็นเบียร์เป็นอะไรไปเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเราเลือกใช้ยีสต์ที่มันสายพันธุ์ที่มันสร้างแอลกอฮอล์ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาในว่าแบบมันจะเคลมเป็นแบบเครื่องดื่มสุขภาพหรือว่ามันจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ม เป็นแอลกอฮอล์ไป อ๋อ อ๋อ อืม อื
ตรงนี้ก็เป็นอีกข้อดีของศูนย์เราที่เราเลือกใช้เชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อบริสุทธิ์
ม อืมสามารถเราก็สามารถเลือกใช้เชื้อของเราเองได้
ใช่ เดี๋ยวจะกลับมาเล่าว่าทำไม 21 วันมันต่างกันเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าตัว 21 วันเนี่ยเรามองว่าถ้าเราทำเป็นเครื่องดื่มที่แบบเหมือนกับ ตัวน้ำส้มไซเดอร์เคยทานนะไซเดอร์ที่เขาเอาไปเป็นเหมือน
เคยแต่มัน
ใส่กับโซดาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เอาตัวเนี้ยไปผสมกับโซดาเนี่ยเราทำเป็นเครื่องดื่มเฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มได้เลยอย่างเงี้ยเราก็เลยทำให้มันแบบรสชาติจัดจ้านนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเรากินง่ายๆสบายๆเนี่ยเราก็แนะนำว่า 7-14 วัน
เออใช่ อืมอืม อืม สอง อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ประมาณนั้น
เออแล้วประโยชน์ล่ะประโยชน์
เอาว่าประโยชน์นี่เยอะมากเลยนะเพราะว่าประโยชน์เนี่ยบางคนก็บอกว่าลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย
ยังไงยังไงต้องเล่าละต้องเล่า จริงว่า
ใช่อันนี้คือแบบว่ากินแล้วมันเป็นเรื่องของแบบการเผาผลาญเนาะเพราะมันมีความเป็น
โอ้
กรดน้ำส้ม
อืมอืม
อยู่ตัวนี้มันก็จะทำเร่งให้เหมือนกับเผาผลาญเร็วขึ้นอันนี้คือส่วนหนึ่งข้อแรกเลยนะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ว่าให้ฟังว่าในตัวยีสต์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของโปรไบโอติก
อ๋
ใช่ไหมเราก็สามารถเลือกเพราะว่าที่ศูนย์เราเนี่ยเป็นเราทำเรื่องของโปรไบโอติกอยู่แล้วเราสามารถจะเอาเชื้อโปรไบโอติกเนี่ยใส่เข้าไปรวมได้ อันนี้ก็จะได้เรื่องของการทางเดินอาหาร
อืม อืม
นะเพราะว่าอย่างปกติเนี่ยโปรไบโอติกเขาช่วยเรื่องทางเดินอาหารอยู่แล้วใช่ไหมกินเข้าไปช่วยระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอะไรเราก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยมาชูเป็นทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้
อืมอืมใช่ใช่ ใช่ ใช่ อืม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ช่วยเรื่องของพวกภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันด้วย
ใช่ช่วยภูมิคุ้มกันแต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะต้องศึกษาเพิ่มนิดนึงนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้ศึกษาเรื่องของภูมิคุ้มกันแต่ว่าโดยรายงานที่อ่านมาเนี่ยก็มีส่วนนี้เหมือนกัน
เยี่ยม อืม อืม มีส่วนด้วยอืม
ใช่แต่ก็จะคิดแค่2ข้อหลักๆเนาะในเรื่องของ
อืม
ควบคุมน้ำหนักกับในเรื่องของระบบขับถ่าย
อืม อืมก็คือเผาผลาญระบบขับถ่ายแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเรื่องช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยอืมโอเคแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องศึกษาเพิ่มเติมเรื่องภูมิคุ้มกันว่ามันไป
ใช่
ยังไงแน่นอนเนอะ
ใช่มันจะได้แบบว่ายืนยันให้กับคนที่แบบว่ามารับถ่ายทอดเทคโนโลยีของเราไปเนี่ยมีผลวิจัยว่ามันช่วยได้จริงๆมันไปออกได้ตรงส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมโอเค
อันนี้ต้องเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
แล้วเราสมมุติว่าถ้าเกิดสมมติมีผู้ประกอบการอยากมารับการถ่ายทอดเนี่ยเราเปิดเป็นอบรมไหมหรือว่ายังไง
จริงๆเราอบรมด้วยนะครับตอนนี้เพราะว่าเราเนี่ยมีแบบที่เล่าให้ฟังว่าผู้ประกอบการที่จะทำเรื่องอัญชันเนี่ยเขาก็สนใจเราก็จะไปช่วยในการอบรมให้เขาเราก็จะสอนให้หมดเลยว่าหมักยังไงนะครับส่วนผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยถ้าเกิดสนใจในเรื่องของหัวเชื้อเนี่ยก็สามารถที่จะรับถ่ายทอดในการผลิตหัวเชื้อเนี่ยไปได้ด้วย
อืม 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 อืม
นะครับเพราะหัวเชื้อมันก็จะมีขั้นตอนมันมีงบที่จะใช้มากกว่าแบบผลิตทำแบบนี้นะครับก็แต่ถ้าเกิดตอนนี้อย่างชุมชนอยากได้เนี่ยเราผลิตหัวเชื้อแล้วก่อน
อืม อืมอืมอืม
นะครับเราก็จะส่งให้ชุมชนอีกทีหนึ่ง
อืม โอเคเยี่ยมเลยแล้วอย่างนี้ก็ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ประกอบการท่านอื่นๆที่แบบดูอยู่เนี่ยเขาก็สนใจนะแล้วก็ติดต่อดรเก่งได้ทางไหน
ก็ติดต่อมาที่ววได้เลยนะครับเบอร์ตรงนะครับเป็น 577 9000 นะครับเราขอสายดร.พรพจน์นะครับก็เขาก็จะโอนสายมาให้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนี้ตรงนี้เรานิดนึงเดี๋ยวจะได้ช่วยแบบว่าโฆษณาผลิตภัณฑ์ให้เรานิดนึง
อ๋อโอเค ได้ขึ้นได้อยู่แล้ว เดี๋ยวขึ้นอีเมลให้ด้วย
ดีมากเดี๋ยวขอบคุณครับ
<laughs> โอเคค่ะ งั้นวันนี้แป้งกับดรเก่งก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ